ป้าบ สวัสดีครับชาว BadnessGAMER ทุกท่าน อยู่กับผม gongza ครับ วันนี้ก็ตามชื่อคลิปนะครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องนะครับ ในส่วนของ Gentle Monster D.VA นะครับ เป็นแว่นนะครับที่ทางเป็นแบรนด์แว่นนะ Gentle Monster เนี่ยก็จะ co กับในส่วนเกม Overwatch นะครับ ก็ออกแบบมาเป็นในส่วนแว่น ซึ่งบอกไว้ก่อนว่ากล่องตัวนี้นะครับ ผมได้มาตั้งแต่ตอนไปงานที่อเมริกามานะครับ ซึ่งคลิปอเมริกาเดี๋ยวว่าจะลงให้ดูนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมาเปิดกล่องก่อนเพราะตอนนี้นี่ครับเขามีเขียนไว้เลยนะฮะ <laughs> ว่าเปิดได้วันยังไงซึ่งตอนที่ผมอัดเนี่ยมันเลยแล้วมาเลยวันแล้วแล้วก็จะมาเปิดกล่องกันนะครับผมโอเคก่อนอื่นลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยนะครับก็มีทั้ง skin ในเกมด้วยนะแล้วก็เป็นอันนี้ของจริงรู้สึกว่าจะมีขายในไทยด้วยนะครับเห็นว่าช่วงประมาณปลายเดือนนี้แหละนะครับก็สำหรับใครที่เป็นนักสะสมนะครับผมว่าน่าสนใจมากนะครับก็สามารถจัดกันได้เลย เปิดดูกันหน่อยละกันว้านี่เลยฮะสวยปะว้าโอเคกล่องพอดีเป๊ะเลย ขนาดความใหญ่ของกล่องนะครับเราต้องเอาออกมายังไงวะเนี่ยแล้วออกไงวะเนี่ยเดี๋ยวเอากล่องออกมาได้แล้ววางกับพื้นแล้วดึงออกมาครับโอ้โหกล่องค่อนข้างใหญ่เลยนะนี่ฮะมีลายดีว่าด้วยสวยปะ งัวเงาเงานะครับ ทั้งกล่องก็มีลายดีว่าสองทางแบบนี้เลย มาเปิดกันหน่อยซิว่าจะมีอะไรข้างในก็คือแว่นนั่นแหละ เป็นสีอะไรมันมีสองสีนี่ไอ้ยาโหบอกเลยว่าสวยมากนะฮะโฟมอ๋อก็กันกระแทกนะครับโอ้กลิ่นหอมมากนะครับมาดูกันนี่ฮะไอ้ยาสวยปะสวยปะโอ้โหบอกเลยว่าอย่างสวยว้านะครับมีพลาสติกห่อหุ้มมาด้วยนะฮะแล้วเราจะต้องหอม <laughs> หอมกลิ่นใหม่นะครับเราสามารถดึงออกมาได้เลยปะอ๋อยกมาได้เลยครับนี่ฮะโอ้โหไงเข้ากับเรามากๆมันมีพลาสติกห่ออยู่เอ้ยมันมีกระดาษห่ออยู่เราเอาออกมาก่อนนี่ฮะโอ้โหไงอันนี้คือเหมือนเป็นตัวไอ้นี่แว่นนะปิดแว่นนะครับโอ้ซึ่ง detail ทำสวยมากดูดิสวยปะ detail ดีจัดเลยตรงนี้ก็เป็นในส่วนของแว่นนะครับดีว่าว้าข้างในก็มีเขียนนะนี่ครับ Gentle Monster Overwatch 2 นะครับต้องถอดแล้ววะแล้วผมใส่นี่บอกเลยว่าหล่อเท่เปิดอย่างนี้เลยนะฮะ น่าจะมีที่ปิดอยู่3จุด แกะออกมา ปั๊บ ฟาบ ง้อ เป็นแว่นนะฮะเป็นแว่นแบบนี้เลยแล้วเราก็ ต้องแกะอีกมุมหนึ่งโอ้ยเยอะไป อ๋อดีว่านี่คือเขาผูกไว้เหรอ อ๋อมันต้องเสียบกับฐานใช่ไหม อ๋อ โอเค น่าต้องเสียบเพราะนี่เขายังไม่ได้เสียบไว้ไงเขาแค่ผูกไว้เฉยๆนะครับ อ๋อมันเป็นแกะอย่างนี้ แกะซีลออกเดี๋ยวแกะแป๊บนึงแกะออกมา โอ้โห แกะไม่ออกแป๊บนึง ว้า ว้า อย่างสวย โอ้โหแว่นอย่างใหญ่ แว่นใหญ่มากครับ สาวๆน่าจะชอบนะผมว่า ดูดีจัดเลยอะแล้วผมต้องติดกับตัวดีว่ายังไงวะ มันมีช่องให้ติดเดี๋ยวผมขอแกะดีว่ามาติดก่อน <laughs> ดูลำบากลำบนเหลือเกินผม นี่ครับนี่คือตัวดีว่านะครับ ที่ทำออกมา มันจะมี ช่องให้ติดอยู่ซึ่งมันติดตรงไหนวะ น่าจะตรงนี้ นี่ไง นี่น้องจะนั่งตรงนี้พอดีเลย จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ผมต้องถอดแว่นก่อนใช่ไหมจะลองใส่ โอเค โอ้ นี่ครับ ง้อ โอ้โหน่ารักกรุงกริง <laughs> โคตรเท่อะโอ้โหแว่นเฮ้ยแต่แว่นพอดี พอดีมากเลยอะโอ้โหถ้าผมใส่ไปเดินนี่ผมบอกเลยว่า ผม มองไม่เห็นนะครับผมว่าสายตาสั้นนะครับอุ้ย โอเคเลยนะ หนักอยู่อะหนักใช้ได้เลยนะปกติเราใส่แว่นเนี่ยใส่แว่นเรามันไม่หนักขนาดนี้เฮ้ยแต่สวยนะ detail ทำดีมากอะ โหแล้ว <laughs> อย่างผมนี่ใส่แว่นนี่คือลำบากแต่มันสวยจริงอันนี้ยอมรับนะฮะ นี่คือเต็มๆนะครับนี่คือตัวเต็มๆนะ ขนาดแว่นก็ไม่เล็กนะคือใส่แล้วรับประกันว่า ไม่เด่นให้ตบนะฮะเพราะว่ามีทั้งตัวของดีว่าด้วยแล้วก็มีในส่วนของ ตัวข้างๆนะครับซึ่งทำมาได้ดีพัสดุดีมากนะ โดยส่วนตัวแข็ง ไม่ป๊อปแปะนะครับแน่นมากนะฮะดูดิ งัวดูดีนะครับ แล้วก็มีในส่วนของเป็นกล่องด้วยว่ะเดี๋ยวผมหาที่วางแว่นก่อนนี่เป็นกล่องด้วยนี่มีตรงกลางนะฮะเป็นโลโก้ Overwatch นะครับเดี๋ยวผมเอาออกมาก่อนโอเคกล่องออกมาแล้วนะครับ แกะยากนิดนึง นะครับกล่องออกมา ก็เป็นโลโก้ Overwatch แบบนี้นะครับกล่องมันจะเป็นอะไรวะข้างใน งัว แกะแบบพอดีเป๊ะ เป็นโค้ดนะครับในส่วนของ skin D.Va นะครับ Gentle Monster นะครับ ว้า แล้วแกะออกมาอันนี้เป็นโค้ดซึ่งโค้ดผมน่าจะเติมแล้วล่ะนะครับไม่ต้องห่วงหรอก เพราะว่าเดี๋ยวผมเติมอยู่แล้วนี่เป็นโค้ดนะฮะ แล้วก็เป็นในส่วนของ อ๋อผ้าเช็ดแว่นเหรอ นี่มีผ้าเช็ดแว่นด้วย นี่ผ้าเช็ดแว่นนะฮะแล้วก็ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อเป็นแบรนด์นะครับเป็นแบรนด์เป็นแบรนด์เขา นะครับแล้วก็เป็นเหมือนน่าจะเป็นเหมือน กึ่งแบบ คู่มือเหรอ ใบของตัวแว่นนะฮะ โอ้กัน UV ด้วยนะ กัน UV ด้วยนะแว่นตัวนี้นะฮะ ว้าวแล้วก็มีบอก นะครับว่าใส่ตรงไหนอะไรยังไงซึ่งเราใส่แล้วนะฮะ โอ้โหทำมาดูดีจัดเลยว่ะ เก็บกลับไปที่เดิมก่อนนะครับไหนวางแว่นวางกล่องไว้วางแว่นไว้ที่กล่องสิว่ามันจะสวยงามขนาดไหน เพราะว่าตรงกล่องมันจะมีรูให้ใส่ สองข้างพอดีนะครับ ก็น่าจะใส่ลงไปแบบนี้เลย ฟ้าบนี่ไง นี่ใส่แล้วก็เป็นแบบนี้เลยครับพอดีเป๊ะนะฮะ ว้า ดูดีปะ โอ้โหใส่โชว์ นะครับหรือว่าถ้าแบบใส่แล้วยังไม่ใช้ก็สามารถตัวนี้ ปิดได้นะครับเดี๋ยวผมจะขอ เราจะใส่เล่นเกมเหรอ <laughs> เราใส่ไม่ได้ดิพี่ชาย <laughs> เราใส่แล้วมองไม่เห็น เฮ้ยแต่สวยจริงแต่สวยจริงอันนี้ยอมรับ คือตรงเนี้ยผมชอบ detail ตรงนี้มากเลยอะ คือเขาทำดีมากเลยนะ คือไอตัวปิดแว่นนี่คือแบบ detail ดีจัดเลยอะ โหโคตรสวยผมชอบ detail อันนี้มาก <laughs> คือแว่นก็สวยแหละแต่ detail ของไอตัวผ้าปิดเนี่ยสวยกว่าจริง ยอมรับเลยก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะไป redeem code แล้วไปเล่นในเกมกันดีกว่าว่าในตัวของ bundle เนี่ยมีอะไรกันบ้างครับ มาครับผมตอนนี้เราก็เข้าเกมเรียบร้อยผม redeem อะไรเรียบร้อยแล้วนะซึ่งเรียกได้ว่านี่เราวางไว้นี้แล้วกันนะนี่ ใส่ไม่ได้ไม่เป็นไรวางไว้ก็ได้ครับผม <laughs> นี่ไงร้านค้านี่ไงแล้วผมมาแล้ว skin ว่ะ Gentle Monster D.Va Bundle ครับมาแล้วครับผมนี่แปลไทยด้วยกระต่ายบานเย็นผู้สุภาพนะครับผมน่ารักนะครับซึ่งราคาจะอยู่ที่ประมาณ 2,600 โทเค็นนะครับเหรียญ Overwatch นั่นเองนะครับอ่ะมีอะไรบ้างมี skin ว้า สีสวยมากอะสีชมพูด้วยใส่เลยดิโหยผมว่า detail skin ดูดีมากเลยอะ ขยิบตาบินผ่านอ๋อเป็นท่า เดี๋ยว โอเคโอเค สัตว์ประหลาดบานเย็น อ๋อเป็นที่ห้อยฮะน่ารัก ป้ายชื่อนะครับ Gentle Monster เฮ้ยอันนี้ผมชอบอ่ะ ว้าใส่แล้วสวยเลยกระต่ายบานเย็นผู้สุภาพอุ้ยน่ารักใส่แล้วกรุงกริ้งโอ้โห นะใส่แล้วกรุงกริ้งนี่เลยเราโชว์ความกรุงกริ้งอยู่แต่ว่าเราคงใส่เล่นไม่ได้ฮะมองไม่เห็น <laughs> เราได้ skin มาแล้วเราจะรออะไรล่ะครับไปเล่นกันดีกว่าลุยอันนี้ถ้าผมเก็บแว่นผมเองนี่ มันจะเท่ขนาดไหนวะเนี่ย <laughs> เก็บแว่นแบบเก็บแว่นตัวเองอ่ะโอ้โหบอกเลยว่าโคตรเท่เลยนะมาเรามาโชว์ skin ละครับพี่ชาย งัว แล้วเท่เกินโหสีชมพูมากเลยอะชมพูกรุงกริ้งมากเฮ้ยผมลืมใส่ intro ป่ะวะเอ้ยไม่เป็นไร เฮ้ยผมลืมใส่ไอ้นั่นแน่เลยเพราะเดอะเกมไม่เป็นไรครับ หล่อสวย โอ้ skin ดูดีจัดเลยว่ะแต่แว่นเขาทำมาดูแบบเหมือนจริงๆนะเหมือนเป๊ะเลยอะ ดูดิเหมือนของที่D.VA ใส่เป๊ะๆเลยนะเนี่ยถ้าเทียบกันอะดูดิเหมือนปะ เหมือนเป๊ะๆเลยนะ เนี่ยคือถ้าเรากดปิดดูเนี่ยคือแบบแว่นนี่คือ detail เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแค่ว่าไม่ได้มีตัวหุ่นนี้แค่นั้นเองโอ้ทำมาดีจัดทำมาดีจัด ไป ต่อไปมีตัวอื่นไหมฮะ ไปมีผ้าคลุมริปเปอร์ขายไหมฮะซื้อมาใส่หน่อย <laughs> ใส่เล่นเลยบอกเลยว่าเท่จัด มาแล้วจ้าเพื่อนๆดีว่ามาแล้วครับ เดี๋ยวจะเมมละจะถึงเวลาแห่งการเมมละนะ โอ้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 แล้วสวยมากครับท็อปยอนยิงไปหนึ่ง ถอยก่อนถอยก่อน ยื้อไว้ก่อนเพื่อนยื้อไว้ก่อน เอ้ระเบิดระเบิดระเบิดไปครับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ รอโลเยอะจัง ยังไม่อยากเข้าผมก็อยู่ตรงนี้เรื่อยๆแหละโอเค Maximum Power ตัวอยู่ข้างบนเหรอมีตัวอยู่ซ้ายเหรอ ไอ้ที่อยู่ซ้ายเหรอ มาแล้วที่เป็นมาแล้วเพื่อน โอเคได้อยู่ ยิงไปให้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆดูก่อนดูก่อนดูก่อนที่เป็นจะมาละ กดยูมาซ้าย ตายไปดิเพื่อนกดยูไหมล่ะ เนิร์ฟดิสจ้าสวัสดีจ้า เมดเลยว่ะ เมดเลยเหรอแรลลี่เลยครับ สวยอยู่ วอลลี่เลยเหรอโหวอลลี่เลยเหรอพี่ชาย ไม่เป็นไรครับ แล้วเดือดจัดเลยว่ะ รับได้เพื่อนรับได้รับได้ ออมมาล่ะ โอเคโอ้ โอ้ย บ้าเลยไม่น่าเข้ามาเลย ไม่น่าเข้ามาเลย <laughs> โอ้เล่นกันแบบตึงจัด นะครับ โอเค ไป เมื่อกี้ไม่ได้แบบ self-destruct แบบสวยๆเลย ไม่ได้บินเลย โอเคครับมาแล้วผมมาแล้วเพื่อน ดูสุดให้เพื่อนก่อน จะไฮนูนมั้ล่ะ ฝั่งนู้นก็ยังไม่ปล่อย damage เลยนะ ปล่อยก็อตยูไปแล้วหนึ่งที เกือบตายน่ะนิดเดียวมันเก็บเลือดไปละ โอเคกลับมาก่อน ถ้าเราจริงจังจัดแล้วบอกแล้วเราจริงจังจัด เลยไปหนึ่งที มา เนิร์ฟดิสไปดีครับ บัมไปหนึ่งทีแล้วสวยมากแล้วอัดหน้าไปสักทีหนึ่งเพื่อน ถอยก่อนถอยก่อนโอเคกลับมาแล้วได้หนึ่งได้หนึ่งสวยอยู่ เล่นดีว่าแล้วคุณค่าได้นี่คือเป็นอะไรที่โคตรภูมิใจผมบอกเลย คุณ ultimate แล้วคุณได้ kill เนี่ยภูมิใจจัดจัด เรลี่มาแล้วเรลี่มาแล้ว โอเค ไฮนูน สวยมาก ได้อยู่ ฝั่งนู้นปล่อยกันแบบทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอะตอนเนี้ย คือปล่อยกันแบบหมดจริง เขายืนไม้ซ้ายไม่เป็นไร โหเนี่ย ultimate เราจะ3รอบแล้วนะ ไฟนี้ยังสู้อยู่โมเทนคอร์น่าจะมาครับ เรื่อยๆเพื่อนเรื่อยๆนั่นแหละ ทิเซนนาวมาแล้วโอเวอร์คล็อก เอาเพื่อนไม่เอาไม่เอามาดูก่อนดูก่อนดูก่อน ดูดไปฮะต้องให้มันถอยต้องให้มันถอย โอเคผมรอก่อนผมรอก่อน รอก่อนรอก่อนไม่รีบไม่รีบ เมจจะมาแล้วเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เนิร์ฟดิสไปแล้วแล้วบึ้มไปดิครับสวยมาก triple kill ไงล่ะเจอท่า เมจเข้าไปแล้วสวัสดีเพื่อน อะไรล่ะ อะไรล่ะเพื่อนมาดิครับ สวย หมดทีม ก็หมดทีมไปดิครับ ไง ต้องได้แล้วล่ะจริงช็อตตะเกีย โห3 kill สวยแล้ว skin น่ารักกรุงกริ้งมากๆเลยครับผม ต้องได้แล้วเพจเกม gongza ครับผม งอ skin ใหม่น่ารักกรุงกริ้งสุดๆ How to push the bomb มางงดิผมงงกัน ผมสไลด์ลงพื้นไว้แล้วผมกดมันจะค่อยๆดันไปข้างหน้าเรื่อยๆ เฮ้ยไม่พักเพื่อนพวกนายไม่เจ๋งดีว่าจริงเว้ยผมมาของจริง <laughs> งอ โอ้โหน่ารักกรุ้งกริ้งสุดๆไง ผมบอกแล้วว่าใส่ปุ๊บนี่คือใส่ skin ใหม่ปุ๊บนี่คือของจริงแล้วเรามีแว่นแมปมาเป็นกำลังใจนะครับเรียกได้ว่าดูดีจัดๆนะครับก็โอเคสวยงามมากได้ช็อต Play of the Game ไปเลยนะครับแหมก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง skin ที่ผมว่าสวยมากๆเลยนะครับซึ่งเราก็มีในส่วนของตัวนี้มาด้วยก็ใครที่อยากได้นะครับก็เห็นว่าเดี๋ยวจะมาขายในไทยเนาะ ก็ กำเงินรอกันไว้เลยผมบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับได้ skin ด้วยน่าจะได้ skin ด้วยนะแล้วก็ได้แว่นตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทางทีมงานวิสาทด้วยนะครับที่ให้แว่นตัวนี้มาให้เราได้เอามาให้ทุกคนได้ดูกันบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับหากมีข้อผิดพลาดหรือผมพูดอะไรผิดไปนะครับก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้บ๊ายบายทุกคนสวัสดีครับเดี๋ยวไปโชว์ก่อนบอกเลยว่าแว่นสวยมาก บ๊ายบาย